ทีมเบี้ยมาอย่างไว ไปครับเบี้ย ไปครับเบี้ย ไม่ยอมทิมลงมาด้วยเว้ย ทิมลงมาสิ เออ ไปครับ อืม ดันขึ้นไปดันขึ้นไป ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป มาขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป กินครับผม ไปครับซิกแซกครับ ไปครับเม็ด นอ ไปครับ ไปครับโคน อือฮึ กระเถิบหน่อยดีกว่า อันตรายนะเนี่ย ทำไรอ่ะ กินตัวนั้นไม่ได้ ไปครับ กินไปเลย กินเข้าไป เดี๋ยวเม็ดเราเตรียมไหลแล้วท่านผู้ชม กินครับผม นั่นแน่จอดตรงกลางครับ กินเลยไม่ต้องสนใจ ดันขึ้นไปครับ กินมาเรียบร้อยม้าตายเรียบ ม้าตายหมดแล้วไปครับ ไปครับ เดี๋ยวเขาจะเอาม้ามาแยงเราวะ ไปเม็ดเต็มตัวเดี๋ยวเราจะเอาเม็ดไปรับนะท่านผู้ชมถอยมาครับเดี๋ยวเราเอาเม็ดรับ ทิ่มเลยครับผม อืมดันขึ้นไปครับ แยงไปเลยดีไหม จอหน่อยดีกว่า อืมโคนมาเว้ย ไปครับ อือ เตรียมซ้อนสินะ แป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม ผมขอ ปรับนิดหน่อยดีกว่า จะดีไหม ดันขึ้นไปกิน เดี๋ยวผมขอรอจังหวะนิดนึงนะครับ อ่ะรอจังหวะนิดนึงรอให้เขาซ้อนเรือก่อนเดี๋ยวผมทำอะไรให้ดูท่านผู้ชม เฮ้ยแม่งรู้ว่ะ รู้นะเนี่ยรู้งานนะเนี่ยเอาเลยแล้วกันทิมครับ โอ้มาแยงโคนไว้ กินครับ เธอต้องเอาเบี้ยกินอยู่แล้วนะครับ ไงครับผม กินครับ โอ้อันตรายนะเนี่ย ไปครับ อืม อ๋อม้าไปเว้ย เฮ้ยเขากินม้าเราได้นี่นะ อ่ะกินเข้าไปครับ ขึ้นไปตายเลยไหมวะ อ่ะขึ้นไปครับเปรี้ยวจัด จิตจาดซิกแซกดิกแดก ไปครับ ทำไรต่อเรือเหรอ ไม่ต่อครับ ไม่ต่อครับ อือหือ ทำอะไรดีวะอ่ะกินก็กินไว้ อ่ะดันขึ้นไปครับ แยงครับแยง กิน ดันลงมาครับดันลงมา ดันลงมาครับ แพ้ว่ะท่านผู้ชม ไหนอีกรอบไหม ไป ไป ดันขึ้นไปครับโอ้บุกฝั่งนี้เว้ย อ่ะทีมก่อนเลย ดันขึ้นไปครับ ไปครับ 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 เราจะเล่นมาซ้ายนะท่านผู้ชม เพราะว่าหมากมันออกแบบมาสำหรับมาซ้ายดี ดันขึ้นไปเลยดีไหมเออดันขึ้นไปเลยดีกว่า อ่ะม้าโดดครับ ไปครับเรือจอ ดันขึ้นไปเลยโคนดันเลย กินกินเข้าไป ถอยถัดถัดถัดเดี๋ยวอะไรให้กินโคเลยเหรอกินนะกินกินมากินครับ เขาคำนวณพลาดหรือเปล่าว่าเราได้โคนอีกตัวหนึ่งดันขึ้นไปครับ ทำอะไร ให้กินเหรอ ไปครับ คิดว่าเราไม่รู้เหรอ ถอยม้าหนีครับ กินครับ นี่ แป๊บหนึ่งท่านผู้ชม จอมางี้ อ่ะเราดันขึ้นไปดีกว่า เฮ้ย งี้เลยดีกว่า นี่ เปรี้ยวครับ ขุนเปรี้ยว นี่ ต่อเลยครับผม เปรี้ยว กินครับ มีลำเดียวทำอะไรไม่ได้แล้ว มีลำเดียวทำอะไรไม่ค่อยได้แล้ว เหลือแค่ลำเดียวใช่ไหม ไปแล้ว มาโดด ทำไร อืม ถอยดีครับ รอเลย ถอยลงมา ถอยลงมา เดี๋ยวเราม้วนมานะท่านผู้ชม ถ้าเหลือเขาลงมา เดี๋ยวผมจะม้วนมานิดนึง ไปครับ ถอยครับ เดี๋ยวเอาเม็ดมาไว้ฝั่งนี้ กินดีครับ รออะไร ไปครับ ผูกไว้ หนึบๆเอาไว้ บุกแบบหนึบหนับ ดันขึ้นไปครับ ทำไร จะทำไรหรือ ไปครับ ลงมาครับ อืม หนึบหนับกันเลยทีเดียว ไงจะทำไร จะทำไร ทำไรไม่ได้หรอก เดี๋ยวผมจะต่อโคนไปเลยท่านผู้ชม อย่างงี้ ต่อไปเลยครับผม ตูมตามนะครับ ต่อไปเลยครับ ต้องกินแล้วล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย เขากินมาเราได้ดีหว่า โอเค ได้ไม่เป็นไร กินม้าเรา แต่ว่าเราจะขังเรือเขานะครับ ขังแม่งเลยครับผม ขังแม่งเลย นี่กินมาขังแม่งเลย เอาง่าย เอาง่าย จะทำไร ทำไรครับ โอ้ จะมาดันกินก่อนเลยครับ ทำลายตัวผูก กินเรือ ตึงตึง ตายแน่มึง เรือหนีไปไหน ทำอะไรอ่ะมันมันลงมันลุกอะไร ถอยลงมาครับผม ถอยไงดี อ่ะถอยลงมาครับ หมาลงมาอีกซ้ำอีกตัวมาเหรอว้าว หมาลงมาซ้ำเนี่ยผมกินเรือนะครับเป้าหมายก็คือต้องหม่ำเรือให้ได้ นะจะมาทำลายโครงสร้างใช่ไหมฮ่ากินไว้กินครับกิน ทำอะไรบ้าง หนีได้ไหมนะ เฮียงตัวนั้นอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาตัวนี้ดีกว่า ไปครับผม ลุกได้ไม่กี่ทีหรอก ดันขึ้นไปครับดันขึ้นไป โอเค มาตัวนี้จะหนีไปไหนล่ะคราวนี้ เดี๋ยวผมจะเอาเม็ดแยงมาแล้วท่านผู้ชม ซ่านัก ทำไร โดดถอยมาผูก กินมาครับ แล้วจะทำไงล่ะครับ ตายแน่จะกิน แยงแล้วจะทำไรจะหนีไปไหน แยงแล้วจะหนีไปไหนครับ กินนี่ครับรออะไร เขาต้องเอามากินนะครับอ่าโอเค ไปเลยดีกว่าท่านผู้ชม ไปแล้วมาอยู่แล้วไปแล้วเรือไปแล้ว ม้าอยู่ตำแหน่งนี้ดีแล้วท่านผู้ชมโอเคผม ลุกเข้าไปเลยครับ จะไปกินเบี้ยแล้วครับ อืม ไปกินเบี้ยดีกว่า ทำได้เหรอ กินครับ อืม อ่ะ ลุกเข้าไปครับผม นะดันขึ้นไปยาวๆ น่าจะมาลุกเราด้านนี้ โอเค ลุกไปก่อนหนึ่งเท่ เอามาปิดนะครับ ดันขึ้นไปหนึ่งตาครับผม ยาวๆครับผม ยาวๆ ง่ายครับผม ไปครับ เบี้ยไป ยังเม็ดแล้ว กินครับ เสร็จโดนถอนหมดแน่นอน ทำไร กินครับ อืม ทำไรเหรอ ไม่ให้กินครับ งก ลงงก ไปครับ อ่ะ ลุกเข้าไปหนึ่งทีแล้วกัน หนีไปไหน หนีไปตานั้น ไปครับ กระโดดไปยาวๆ ไกลๆ เดี๋ยวเขาจะต้องลุกเราแล้ว แต่เราจะกินเบี้ยวก่อน ค่อยๆต่อไปเรื่อยๆนะครับ ไปครับ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว จอครับผม จอครับ ลุกเข้าไปครับ โอเค อ่ะ ลุกเข้าไปครับ กินมาครับผม อือฮึ ลุกเข้าไปครับ ไปลงมายาวๆครับ อืม ลุกเข้าไปครับ อ่ะกดม้าหน่อยดีกว่า ลุกเข้าไปครับ อ่ะกินหน่อยดีกว่า ชึบ ไปชึบ ดันขึ้นไป ชึบ โอเค อ่ะลุกเข้าไปครับ ไปละดัก ตาโดดมาครับ เฮ้ยกินเลยเว้ยกินเข้าไปครับ ไปครับ ไปครับ อือฮึ ต้องตาโดดตานั้น โอเคอ่ะถอยลงมานิดนึง ไปครับ บีบ ลุกเข้าไปครับ ไปครับม้า ลุกเข้าไปครับ ไปครับคุณ ไปครับคุณ เรียบร้อย อีกรอบไหมครับ